เพราะสาเหตุนี้ที่ทำให้น้ำนมแม่หดลดน้อยลง สาเหตุที่คุณแม่จะเจอมากๆเลยนะคะสำหรับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็คือเมื่อนานไปนะคะน้ำนมของคุณแม่เนี่ยก็จะมีปริมาณที่หดลงลดน้อยลง ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากอะไรบ้าง สาเหตุแรกเลยนะคะก็คือคุณแม่นำลูกเข้าเต้าช้าจนเกินไปในช่วงหลังคลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณแม่เจ็บป่วยไม่สบายภาวะแทรกซ้อนหลังจากการคลอดก็แล้วแต่เช่นคุณแม่บางคนมีภาวะตกเลือดหลังคลอด หรือมีความจำเป็นที่ไม่ได้ให้ลูกเข้าเต้าทันที หรือแม้กระทั่ง ภาวะลูกเองนะคะที่เกิดมายังไม่สมบูรณ์แข็งแรงดีต้องเข้าตู้อบนะไม่ได้นำลูกเข้าเต้าทันที ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้กระตุ้นให้ลูกดูดนมนะทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะการที่ให้ลูกเข้าเต้าช้าจนเกินไปเนี่ยส่งผลทำให้น้ำนมของแม่เนี่ยค่ะผลิตน้อยหลั่งน้อยนะคะและก็ยิ่งนานไปเนี่ยน้ำนมก็จะหดลดน้อยลงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นควรที่จะให้ลูกเข้าเต้าให้เร็วที่สุดหลังคลอด ถ้าคลอดเองทางช่องคลอดเนี่ยจะต้องเข้าเต้าทันทีเลยนะช่วงจากที่คุณแม่เย็บแผลอยู่ก็ได้ หรือออกจากห้องคลอดเลยนะคะก็ต้องนำลูกเข้าเต้าทันที สาเหตุที่สองนะคะที่ทำให้คุณแม่นมหดลดน้อยลงก็คือคุณแม่ตกรอบของการปั๊มหรือการนำลูกเข้าเต้านะอาจจะลูกของเรานอนยาวเกินไปแล้วคุณแม่ไม่ปลุกลูกมาเข้าเต้านะหรือว่าคุณแม่เหนื่อยเพลียนอนหลับยาวจนเกินไปนะไม่ได้การนำนมออกทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อันเนี้ยสาเหตุทำให้นมของคุณแม่หดลดน้อยลงได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะถ้าลูกนอนยาวก็ปลุกลูกกินนมทุกสองชั่วโมง นานสุดก็อย่าให้เกินสามชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณแม่หลับกลัวหลับเพลินหลับยาวควรตั้งนาฬิกาปลุกนะไม่เกินสามชั่วโมงจะดีกว่า สาเหตุที่สามนะคะก็คือเรื่องของการเข้าเต้าที่ไม่ถูกวิธี คุณแม่บางคนนะคะให้ลูกอมแค่หัวนม อมไม่ถึงลานนม เพราะฉะนั้นทำให้หัวนมแตกหัวนมเป็นแผลนะแล้วก็ลูกกินนมก็ได้ไม่เต็มที่ได้ไม่เกลี้ยงเต้า ส่งผลทำให้น้ำนมของแม่ค่ะผลิตน้อยลง ถ้าน้ำนมของเรายังอยู่ในเต้าเยอะค้างเต้าเยอะนะคะ น้ำนมของเราก็จะผลิตได้น้อยลง ถ้าน้ำนมเราเกลี้ยงเต้า น้ำนมหมดในเต้านะคะ เราก็จะผลิตน้ำนมมากขึ้น นี่เป็นกลไกธรรมชาติเลยนะคะ ของการหลั่งน้ำนมค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือ อาจที่ตัวคุณแม่เอง คุณแม่เจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่ามีโรคประจำตัวนะคะ หรือว่าคุณแม่รับประทานยาที่ห้ามให้นมลูกในช่วงไม่สบายแล้วไม่ได้บีบหรือปั๊มนมออก ปั๊มนมทิ้งนะทำให้ตกรอบของการปั๊ม สิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้น้ำนมคุณแม่เนี่ยค่ะหดลดน้อยลง คุณแม่สังเกตเลย ถ้าตัวเองเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยไหนจะความเครียดในสภาพร่างกายนะนมเนี่ยจะหดลดน้อยลงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องมีการกระตุ้น มีการบีบ มีการปั๊มนมทิ้ง อย่าให้ตกรอบ พยายามให้ทำให้เหมือนลูกเข้าเต้าตลอดเวลานะคะ ข้อที่ห้านะคะก็คือความเครียดค่ะ ถ้าคุณแม่มีความเครียด มีความกังวล ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่ นะความเครียดมีผลกับการหลั่งน้ำนมมากๆเครียดมากน้ำนมหลั่งน้อยน้ำนมก็จะค่อยๆหดลดน้อยลงเพราะฉะนั้นทุกคนมีความเครียดได้แต่ควรที่จะรีบกำจัดความเครียดนั้นรีบปล่อยวางความเครียดนั้นเพราะมีผลต่อน้ำนมยิ่งน้ำนมมาน้อยยิ่งเครียดมากน้ำนมก็จะยิ่งน้อยไปเรื่อยๆนะคะข้อที่หกนะคะก็คือคุณแม่มีปัญหาเรื่องของหัวนม คุณแม่บางคนหัวนมใหญ่เกินไปนะคะลูกเข้าเต้าลำบากลูกก็หงุดหงิดงอแงแม่ก็ใจไม่สู้นะเลี้ยงลูกนมผสมแทนหรือคุณแม่บางคนนะคะมีหัวนมสั้นหัวนมบอดหัวนมแบนหัวนมบุ๋มลงไปแล้วไม่ได้รับการแก้ไขนะตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์ทำให้ลูกเข้าเต้าได้ลำบากตามจริงนะคะเรื่องของหัวนมเนี่ย ไม่ได้มีผลนะคะสำหรับการเข้าเต้าแต่ส่วนใหญ่คุณแม่เนี่ยจะใจร้อนเห็นลูกงอแงหงุดหงิดเข้าเต้ายากๆก็ไม่สู้แล้วนำนมผสมมาเลี้ยงนะคะแต่ในทางวิจัยในความเป็นจริงเนี่ยหัวนมเนี่ยไม่ได้มีผลนะคะสำหรับการนำลูกเข้าเต้าเลยแต่อยู่ที่ใจของคุณแม่มากกว่าใจร้อนนะคะอยากให้ลูกได้รับนมปั๊บอะไรเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ต้องใจเย็นๆถ้าต้องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะมีความพยายามเพราะเวลาเราให้ลูก อมหัวนมนะคะก็คือไม่ได้อมแค่หัวนมให้อมลึกถึงลานนมเพราะฉะนั้นหัวนมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะแต่เพียงแต่ลูกอาจจะ เข้าเต้าลำบากนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่มีผลกับน้ำนมที่หลั่งแต่ถ้าคุณแม่ที่มีหัวนมใหญ่นะถ้าลูกเข้าเต้าลำบากปากลูกเล็กนิดเดียวอาอาจจะมีการบีบหรือปั๊มให้ลูกก็ได้นะคะแล้วก็ข้อที่เจ็ดก็คือปัญหานี้จะเจอมากๆเลย คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่คู่กับนมผสมเลยตั้งแต่แรกเกิดนะเห็นลูกร้องไห้งอแงคิดว่าลูกหิวนะนมแม่ก็มาน้อยยังไม่มามาแค่ซึมๆนำนมผสมให้ลูกเมื่อลูกกินนมผสมนะลูกก็อิ่มนมผสมไม่อยากเข้าเต้าแม่น้ำนมแม่ที่จะเริ่มมาเมื่อไม่ได้รับการกระตุ้นไม่ได้รับการดูดนะทำให้น้ำนมที่พร้อมจะหลั่งออกมาก็ลดหดไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นดีที่สุดควรที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวไม่เอานมผสมเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวรับรองค่ะน้ำนมของคุณแม่ก็มาดีวิธีการที่เราจะให้น้ำนมของเรามาแรกเลยตั้งแต่เริ่มคลอดก็คือหนึ่งยึดหลักสามดอนะคะดูดให้เร็วดูดทันทีเลยหากแม่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนแล้วก็ลูกไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเข้าเต้าทันทีนะคะสองคือดูดให้บ่อยบ่อยแค่ไหนทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถ้าลูกหลับก็ปลุกอย่าให้เกินสามชั่วโมงนะหรือว่าให้ทุกครั้งเลยที่ลูกหิวแล้วก็ดูดให้ถูกวิธีถ้าอุ้มก็ให้ถูกวิธีถ้าอมก็ให้ลึกถึงลานนมนะคะรับรองนะคุณแม่ปฏิบัติตามเนี้ยน้ำนมของคุณแม่มาดีแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะแล้วก็ข้อต่อไปคือต้องไม่เครียดไม่กังวลมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ ถ้าไม่ได้นำลูกเข้าเต้าก็อย่าตกรอบของการปั๊มนม อย่าตกรอบของการบีบนมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแม่ต้องดูแลตัวเองด้วย รับประทานอาหารให้ครบห้าโมงนะคะ อาหารอะไรที่ช่วยในการเร่งในการสร้างน้ำนมเพิ่มๆนะ แกงเลียง แกงปลี น้ำขิง น้ำเปล่าดื่มให้เยอะเลยนะคะ วันหนึ่งให้ได้สองลิตรเป็นอย่างต่ำเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำนมของคุณแม่ก็มาดี แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือสำคัญที่สุดอย่าใจร้อน อย่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่คู่กับนมผสม ไม่งั้นนมของแม่จะค่อยๆลดหดน้อยลงไปนั่นเองค่ะ